我把那本书还了我把手机丢了我把那件事忘了วันนี้เรามารู้ไวยากรณ์把字句กันค่ะ 把ตัวนี้มีความหมายแปลว่าอะไร มันไม่สามารถที่จะแปลแบบเฉพาะเจาะจงลงไปได้นะคะ แต่ที่สำคัญน่ะมันคือแปลว่าเอาหรือจัดการกับ สิ่งสิ่งหนึ่งด้วยวิธีใด ดังนั้นป่าจะวางข้างหน้ากรรม ซึ่งกรรมเนี่ยปกติก็จะเป็นคำนามอยู่แล้ว เราจัดการกับสิ่งอะไรก็แล้วแต่เอาสิ่งนั้นไว้ข้างหลังป่าได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยา เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เราจัดการสิ่งนี้ด้วยวิธีใด หลังจากนั้นก็ตามด้วยอื่นๆ มันสรุปก็คือประธานบวกด้วยป่าบวกด้วยกรรม แล้วก็ตามด้วยคำกริยา แล้วก็ตามด้วยอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น我把那本书还了我把那本书还了ก็แปลว่าฉันได้คืนหนังสือเล่มนั้นไปแล้วนะคะ我把那本书还了我แปลว่าฉัน把จะวางหน้ากรรมซึ่งเป็นคำกริยาในที่นี้ก็คือหน้า本书หน้า本แปลว่าเล่มนั้น书ก็คือหนังสือหน้า本书หนังสือเล่มนั้นคำกริยาที่ตามมาคือหวนที่แปลว่าคืนแล้วอ๋อ หนังสือเล่มนั้นน่ะฉันคืนแล้วนะหวนนะหวนแปลว่าคืนหวนละคืนไปแล้วนะ我把那本书还了ฉันคืนหนังสือเล่มนั้นไปแล้วนะอย่างเช่น我把手机丢了我把手机丢了แปลว่าฉันทำมือถือหายค่ะคำว่า我ก็คือฉันป่าจะวางหน้ากรรมวางหน้าสิ่งที่เราต้องการเน้นนะคะนั่นก็คือ手机ที่แปลว่ามือถือ我把手机ฉันจัดการกับมือถือตัวนี้หรือว่าฉันนำมือถือเนี้ยไปทำอะไรคะ丢了丢เป็นคำกริยาแปลว่าหายค่ะมัน丢了คือหายไปแล้วอะ我把手机丢了我把手机丢了ฉันทำมือถือหายนั่นเองค่ะ我把那件事忘了我แปลว่าฉัน把จะวางหน้ากรรมซึ่งกรรมในประโยคนี้ก็คือ那件事那件แปลว่าเรื่องนั้น事ธุระเหตุการณ์เรื่องราว那件事ก็หมายถึงว่าเรื่องเรื่องนั้นธุระเรื่องนั้นเรื่องราวเรื่องนั้นนะคะ我把那件事คำกริยาก็คือ忘ที่แปลว่าลืมนะคะเต็มๆก็คือ忘记อ่ะเราสึกก็สั้นๆเลย忘นะคะลืมเลอะก็คืออื่นๆแปลว่าแล้ว忘了ก็คือลืมไปแล้ว我把那件事忘了我把那件事忘了โอ้ฉันลืมเรื่องนั้นไปเลยอะและนี่ก็คือวิธีการใช้ป่าเลยนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะขอแค่นักเรียนจำโครงสร้างประโยคเขาให้ได้จำไว้เลยว่าป่าจะวางนะสิ่งที่เราต้องการเน้นเลยนะคะว่าสิ่งใดคนไหนเรื่องอะไรก็ได้แล้วค่อยตามด้วยคำกริยานะคะอ่ะมาถึงช่วงแบบทดสอบค่ะถ้าอยากจะแต่งประโยคแบบนี้ก็คือฉันอะได้บอกเรื่องนี้กับเขาไปแล้วฉันบอกเรื่องนี้กับเขาไปแล้วหรือว่าฉันบอกเรื่องนี้กับเขาไปแล้วภาษาจีนต้องพูดยังไงพิมพ์คำแปลไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ不要忘记点红心还有分享อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ Poppy Yang เราซื้อด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนที่อ่อนเรื่องไวยากรณ์ไม่มั่นใจเวลาที่เราจะแต่งประโยค เวลาที่เราจะพูดคุยกับคนจีนไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังหรืออย่างเช่นเนี่ยประโยค把字句ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไงนะคะ Poppy Yang เราซื้อมีคอร์สภาษาจีนที่เกี่ยวกับ grammar โดยเฉพาะเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาจีนโดยเฉพาะเลยนะคะคอร์ส Chinese Grammar ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ คอร์สแบบเรียนต่อเนื่องกันเลย หนึ่งถึงสี่ นะคะ สอนแบบไลฟ์ในกลุ่มสนใจก็ทักหา Poppy Yang เราซื้อได้เลย สามารถขอรายละเอียดคอร์สก่อนเรียนได้ แล้วก็มีคลิปทดลองเรียนฟรีด้วย แล้วเจอกันค่ะ